สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับ วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็น ข้อมูลของ หวยรัฐหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะคะ รวมข้อมูล หวยรัฐบาลนะคะเพชรบูรณ์ก็อันนี้ จัดรวบรวมข้อมูลมาให้นะคะ ก็จะมีทั้ง แต้มทั้ง ตามหลักนะคะ เลขดับด้วยนะคะ ก็ จัดรวมมาให้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูกันแบบสะดวกสะดวกนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ สำหรับแต้มร้อยสิบหน่วยนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยแต้มนี้อยู่ที่ข้อมูล รวมนะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยสิบหน่วย แล้วก็สิบหน่วยล่างนะคะ แล้วก็สิบหน่วยบน ในงวดนี้นะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยบน แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปดค่ะ แต้มเจ็ดตัวนะคะ ต่อมานะคะ แต้มร้อยสิบค่ะ แต้มร้อยสิบแปดตัวนะคะ ศูอ่ะขออภัย แปดห้าสามหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าสี่ค่ะ สิบล่างนะคะสิบล่างเจ็ดแปดหนึ่งสอง สามสี่ห้าค่ะสำหรับหลักสิบล่างนะคะ ติดตามแล้วดูไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าข้อมูลหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ก็จะ เราเพิ่งจะเริ่มติดตามนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เคย เช็คทุกข้อมูลนะคะ ก็ถ้าใครเนี่ย ติดตามประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างเจ็ดตัว สาม สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ค่ะสำหรับข้อมูลหน่วยล่างนะคะ ต่อมานะคะ ดับแต้มสิบหน่วยบนค่ะ ให้ดับแต้มหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ แต้ม ดับแต้มสิบหน่วยบนห้าค่ะ หน่วยบนไม่มีแปดค่ะ ดับหลักหน่วยแปดค่ะ หน่วยบนไม่มีหกนะคะ สำหรับเลขดับหน่วยบน ดับหกค่ะ ดับหน่วยบนไม่มีสี่นะคะ หน่วยบนดับสี่ค่ะ สิบบนสี่ตัวนะคะ สี่ห้าแปดหนึ่งค่ะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดที่แล้วหลุดเพราะว่าดูอยู่นะคะ สำหรับหลักสิบบนแคป แคปแล้วก็เก็บข้อมูลไว้อยู่จากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วหลุดค่ะ หลักสิบคือศูนย์งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้สิบบนสี่ห้าแปดหนึ่ง หลักร้อยบนนะคะ งวดที่แล้ว เข้านะคะ งวดที่แล้ว สำหรับหลักร้อยบนหกตัวนะคะ งวดนี้ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปด ค่ะ สำหรับหลักร้อยนะคะ มีข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ ก็ เหลือแต่คอมเมนต์นะคะ confirm ว่าข้อมูล เดินยังไงนะคะ ใครติดตามยังไง แบบใช้ยังไงกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอฟังอยู่นะคะทุกคน อ่ะ ร้อยบนนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างเจ็ดค่ะ ล่างไม่มีเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะคะ เรายังไม่ได้ดูกันเนาะ ยังไม่ได้ดูกันก็ยังใหม่อยู่ ดับล่างห้านะคะ ดับล่างห้าค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ เป็นข้อมูลรวมนะคะของ หวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะคะ ก็ มีมาแต่ช้านานแล้วนะคะ ข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ติดตามแบบจริงๆจังๆนะคะ ก็ติดตามเป็นแค่บางชุดข้อมูลนะคะ เพราะว่าการที่จะติดตามทุกชุดทุกข้อมูลให้ครบนะคะ เราจะต้อง เอ่อไปติดตาม ทั้งหมดให้ได้ครบนะคะ บางทีก็จะมาไม่ครบนะคะ ถ้าเราได้ชุดมาแบบครบแบบนี้มันจะง่ายต่อการติดตามแล้วก็การจัดทำคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าจะกลายเป็น เป็นชุดของอาจารย์แต่ละท่านไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราได้มาแบบ ผสมกันมิกกันอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาแยกข้อมูลกันกันเอง แล้วก็มาดูแต่ละท่านแต่ละอาจารย์ไปอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะจะง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ ติดตามดูข้อมูลของอาจารย์แต่ละท่านแล้วก็มาแบบ ต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นการดีนะคะ แต่ว่าแต่ละท่านนะคะ ก็จะมีชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวนะคะ อันนี้เราก็จำเป็นต้องรอนะคะ ถ้าเราติดตามอาจารย์ท่านไหนอยู่นะคะ ถ้าข้อมูลไหนมาช้า ก็แสดงว่าอาจารย์ท่านไม่ว่างนะคะ มี ธุระ ต้องทำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำงาน ก็ชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้ละค่ะ ก็เหมือนกับคนที่ทำคลิปนี่แหละค่ะ <laughs> ก็มีงานประจำต้องทำนะคะ ก็แบ่งเวลามาจัดทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ติดตามข้อมูลของอาจารย์แต่ละท่านนะคะ เพราะว่าเราก็รักในการเสี่ยงโชคนะคะ เหมือนเหมือนกันนะคะ ไปทางเดียวกัน โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ